สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยมารับเจ้าตัวนี้กันค่ะ จะเป็นมาสคอตนะคะที่นั่งอยู่บนมือถือซัมซุงนั่นเองนะสำหรับ map เนี่ยที่แจกของฟรีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนี้นะพอทุกคนเนี่ยเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีบอกอยู่นะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ เพื่อรับของฟรีอันนี้ค่ะ โดยตรงนี้นะคะเขาจะมีสอง step ค่ะ step แรกนะคะ เราจะต้องไปทำลาย monster นะคะ ไปทำให้มันตายค่ะ ทั้งหมด สามสิบ ตัวนะฆ่า monster เนี่ยใน Pink Desert นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูนะคะว่ามันเป็น map ตรงไหนนะ แล้วก็เป็น step ที่สองนะคะเขาให้เราเนี่ยเก็บสะสมเหรียญ coin นะคะ ให้ครบทั้งหมด ห้าพัน เหรียญค่ะ ด้านบนนะคะเขาจะมีบอกอยู่นะว่าเหรียญของเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะคะ เท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีเหรียญ coin เนี่ยอยู่ที่ หกร้อย กว่าเหรียญนั่นเองนะคะ และถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะทำครบทั้งหมด สอง อย่างแล้วเนี่ยทั้งหมดสอง step นะคะ ก็สามารถมากดปุ่มที่ตัว E นะคะ แล้วก็รับของฟรีไปได้เลยทันทีค่ะ ที่ตรงนั้นนะคะที่เรายืนตะกี้นี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า Pink Desert เนี่ยต้องไปตรงไหนนะสำหรับ Pink Desert นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ประตูวาร์ปนะคะ สีชมพูตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็คลิกนะคะเป็นปุ่มตัว C ค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ เขาจะมีบอกอยู่นะว่ามันเป็นปืนค่ะ สามารถคลิกตรงนั้นได้เช่นกันนะ ปืนอันนี้เนี่ยเรานะคะจะต้องเอามายิง monster ตรงนี้ค่ะทำลายนะคะฆ่าเจ้า monster ตัวนี้เนี่ยให้ครบทั้งหมด สามสิบ ตัวนะคะ มันจะเป็น step แรกค่ะ ส่วน step ที่สองนะคะที่เป็นการเก็บสะสมเหรียญ coin เนี่ยเรานะคะสามารถไปเก็บสะสมเหรียญ coin เนี่ยได้จากตัวมินิเกมนะคะ ในแบบนี้เนี่ยตรงไหนก็ได้นะคะ ซึ่งใครนะคะชอบเกมแข่งรถเนี่ยก็สามารถมาเก็บสะสมเหรียญ coin นะคะ ได้จากตรงนี้ได้เลยนะ กระโดดเข้าไปนะคะ ในนี้เนี่ยเขาจะมีเกมแข่งรถให้เราไปเล่นด้วยนะคะ ส่วนการตี monster นะคะค่าหนึ่งตัวนะคะจะได้ point เนี่ยที่เป็นเหรียญทองนะคะ ห้าสิบ เหรียญนั่นเองค่ะต่อหนึ่งตัวนะ โอเคค่ะ ใครนะคะอยากจะเก็บสะสมเหรียญทองแบบไหนนะคะ ก็ตามสะดวกได้เลยนะ จะเล่นเกมแข่งรถก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปฆ่า monster ก็ได้ค่ะ ก็ได้เหรียญทองด้วยเช่นกันนะคะ โอเคทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดทุกคนนะคะฆ่า monster ครบทั้งหมด สามสิบ ตัวแล้วเนี่ยเราก็สะสมเหรียญทองนะคะ ให้ได้ทั้งหมด ห้าพัน เหรียญแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอามาซื้อนะคะ เป็นการกดปุ่มตัว E เนี่ยได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้รับของฟรีชิ้นนี้มาเลยทันทีค่ะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เพียงเท่านี้นะ ยังไงเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ